ลายมือถือเป็นศาสตร์โบราณที่หลายคนเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับโชคชะตา และเส้นทางชีวิตของเรา ความมั่งคั่งและความร่ำรวย เป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนาในศาสตร์การดูดวงลายมือนะคะ เส้นต่างๆในฝ่ามือสามารถสะท้อนถึงโอกาสและความเป็นไปได้ของชีวิตของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นเส้นโชคลาภ เส้นสมองหรือเส้นวาสนา ทุกเส้นล้วนมีความหมายที่ซ่อนไว้ วันนี้นะคะอาจารย์จะพาไปดูว่าลายมือของคุณนั้น สามารถที่จะบ่งบอกถึงโอกาสความมั่งคั่งร่ำรวย มาจากทางใดได้บ้างนะคะ ความสำเร็จความมั่นคง ชื่อเสียง ความสามารถในการดึงดูดความมั่งคั่งของคุณมาจากทางใด อย่างแรกเลยค่ะ เส้นสมอง ใครก็ตามนะคะที่มีเส้นสมองและมีเส้นที่แยกจากเส้นสมองแล้วพุ่งชี้ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ การชี้พุ่งของเส้นมาที่เนินพุทธใต้นิ้วก้อยตรงนี้จุดนี้นะคะ นี่หมายความว่า คุณจะเป็นคนที่มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม ในการที่จะหาเงินหาทรัพย์ และสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยสติปัญญา เพราะเส้นที่ชี้ขึ้นมาที่เนินพุทธ เนินพุทธเป็นเนินแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย การลงทุนการทำธุรกิจและการใช้คำพูด ดังนั้นความเฉลียวฉลาดของคุณ เส้นสมองของคุณ แยกออกมาสองทางและชี้ไปที่เนินพุทธ หมายความว่าคุณเป็นคนเก่งมาก เฉลียวฉลาดมาก และสติปัญญาของคุณนั้นสามารถที่จะสร้างให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการวางแผน การหาเงินหาทรัพย์ ความชำนาญความคล่องแคล่วในเรื่องของการใช้คำพูด การเจรจาที่มีวาทศิลป์ พูดโน้มน้าวจิตใจคนได้ พูดเป็นเงินเป็นทอง เพราะฉะนั้นใครที่มีเส้นสมองแบบนี้ ความร่ำรวยของคุณจะมาจากความเฉลียวฉลาด ที่จะสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย การวางแผนในการลงทุน รู้จังหวะจะโคนมีความชำนาญในการที่จะหาเงินหาทรัพย์ หรือการลงทุนต่างๆ มีโอกาสร่ำรวยได้ ต่อไป ใครก็ตามนะคะที่ลายมือของคุณมีเส้นที่นิ้วโป้งและเป็นเส้นขีดลักษณะแบบนี้นะคะ มีหลายเส้นยิ่งดี นี่หมายความว่าคุณเป็นคนที่รู้จักเก็บออม คุณจะสะสมที่ดิน ทรัพย์สินเงินทอง ทองคำ หรือวัตถุต่างๆ และคุณเล็งเห็นว่าในบั้นปลายชีวิตของคุณน่ะจะไม่ลำบาก ถ้าคุณสะสมวัตถุที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำเอาไว้ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นความมั่นคงให้กับคุณในอนาคต และอีกอย่างหนึ่งการสะสมวัตถุหรืออสังหาริมทรัพย์ของมีค่าเหล่านี้ มันจะยิ่งเพิ่มพูนมูลค่าเพิ่มมากขึ้น เมื่อคุณเนี่ยเก็บมันไว้นานๆ แต่การที่มีเส้นนี้นะคะ คุณต้องเป็นคนที่มัธยัสถ์ประหยัดนะคะ รู้จักเก็บออม และคุณเป็นคนที่มองการไกลนะคะ เป็นคนที่ระมัดระวังในการใช้ชีวิตและวางแผนระยะยาวไปในบั้นปลายชีวิตของคุณ คุณจะสบาย คุณจะรวยในยามบั้นปลายค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูว่าเส้นไหนกันอีกบ้างที่จะทำให้คุณนั้นร่ำรวยได้ เส้นวาสนาค่ะ คือทุกเส้นที่พุ่งไปที่เนินเสาใต้นิ้วกลาง และการที่เส้นวาสนานั้นมีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมเกิดขึ้น ในทุกจุดที่มีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมเกิดขึ้น บนเส้นวาสนา นั่นหมายความว่าคุณจะประสบความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จนะคะ จากอาชีพการงานของคุณค่ะ เพราะเส้นวาสนาคือเส้นการงานนะคะ ในทุกจุดที่เกิดสามเหลี่ยม นั่นหมายความว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน มียศถาบรรดาศักดิ์ได้อวยยศ ได้เลื่อนตำแหน่ง เงินทองของคุณก็จะเพิ่มพูนมากขึ้น รายได้ของคุณก็จะเพิ่มพูนมากขึ้น หรืออยู่ในช่วงที่คุณเนี่ยลงทุนทำธุรกิจ แล้วธุรกิจของคุณเนี่ยมันเฮงมันปัง หยิบจับอะไรก็งอกงามงอกเงย ออกดอกออกผลได้กำไร ได้เป็นเงินเป็นทอง นี่คือความมั่งคั่งที่มาจากการทำงาน มาจากความเฉลียวฉลาด หรือโอกาสจังหวะดีๆ ในการลงทุนทำธุรกิจหรือค้าขายนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เราจะมาดูกันที่เส้นชีวิต ที่เส้นชีวิตมีเส้นตั้งขึ้นลักษณะแบบนี้ เป็นเส้นวาสนาที่มาจากเส้นชีวิต ในจุดของเส้นชีวิตที่มีเส้นวาสนาตั้งขึ้นจะเกิดเป็น V Victory ตรงนี้ นั่นหมายความว่าในช่วงชีวิต อายุนะคะ ในจุดเนี้ย ซึ่งจุดนี้ราวๆอายุ สามสิบห้า แล้วมีเส้นตั้งขึ้น เป็นเส้นวาสนาพุ่งขึ้นไปที่เนินเสาใต้นิ้วกลาง นั่นหมายความว่าอายุ สามสิบห้า เจ้าของลายมือจะประสบความสำเร็จ ในอาชีพการงานหรือมีโชคนะคะ อาจจะมาจากการถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็ได้ค่ะ หรือจะมาจากการประสบความสำเร็จในความสามารถได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือแม้แต่เรื่องของการที่คุณจะได้ครอบครองหลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ บ้าน หรือการได้รับมรดก ได้รับมรดกตกทอดก็ได้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งค่ะ เส้นที่มาจากเนินสุขแล้วพุ่งขึ้นไปลักษณะแบบนี้ เส้นวาสนาที่มาจากเนินสุขแล้วพุ่งขึ้นไปที่ใต้นิ้วกลาง เป็นเส้นเสาหรือเส้นวาสนาแบบนี้ นั่นหมายความว่าความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะคะ คนในครอบครัวนั้นช่วยสนับสนุนอาจจะ แบ่งสรรปันส่วนทรัพย์สินเงินทอง หรือให้การลงทุนหรือแม้แต่การได้รับมรดก หรือได้รับแบ่งปันที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ คุณจะรวยมั่นคง มาจากการสนับสนุนของคนในครอบครัวนะคะ บนเนินอังคารต่ำ และมีเส้นพุ่งขึ้นไป และมีสัญลักษณ์รูปดาวอยู่ที่ปลายเส้น ลักษณะแบบนี้ นี่เป็นเส้นของความร่ำรวยที่มาจากความกล้าของคุณค่ะ คุณเป็นคนที่มีความกล้าได้กล้าเสีย กล้าลงทุน และกล้าเผชิญกับความเสี่ยงต่างๆ เนินพฤหัสเป็นเนินแห่งความ ดีงาม คุณธรรม ความรู้ทักษะวิชาการ ดังนั้นเส้นที่พุ่งมาจากเนินอังคารต่ำแล้วพุ่งขึ้นไปที่เนินพฤหัสนั่นหมายความว่า กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะเรียนในระดับที่สูงขึ้นหรือไปเรียนต่อเมืองนอกไปเรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอก นะคะ และก็การพัฒนาตัวเองการมีความทะเยอทะยาน สิ่งเหล่านี้นะคะจะส่งผลให้คุณน่ะประสบความสำเร็จ คุณจะมีบารมีที่สูงส่ง มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ นะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงส่ง ได้รับความนิยมชมชอบ ยอมรับ มีชื่อเสียงในสังคม เพราะสัญลักษณ์รูปดาวเป็นสัญลักษณ์แห่งความมีชื่อเสียงนะคะ และอยู่บนเนินพฤหัส ซึ่งเป็นเนินแห่งคุณงามความดี เนินแห่งความรู้ทักษะวิชาการ ดังนั้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ถ้าใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในความสามารถวิชาความรู้ ความเพียรพยายามของคุณ และเป็นที่ยอมรับนับถือของคนในสังคม มีชื่อเสียงมาพร้อมกับบุญบารมี ความสะดวกสบาย ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ค่ะ ศาสตร์การดูดวงด้วยลายมือเป็นหนึ่งในวิธีที่จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเส้นทางชีวิตและความมั่งคั่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เส้นโชคลาภ เส้นวาสนา และเส้นที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ล้วนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจศักยภาพและก็โอกาสที่เรามีนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ลายมือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำแนะนำในชีวิตค่ะ ความสำเร็จที่แท้จริงอยู่ที่ความพยายาม ทัศนคติ และการลงมือทำอย่างจริงจัง การเข้าใจความหมายของลายมือ สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ได้วางแผนชีวิตได้ดียิ่งขึ้น พร้อมดึงดูดพลังแห่งความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตของตัวเราเอง สุดท้ายนี้นะคะ ความมั่งคั่งไม่ได้วัดกันเพียงแค่ทรัพย์สินเงินทองค่ะ แต่ยังรวมถึงความสุข ความสงบในจิตใจ และความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตอีกด้วย ขอให้ทุกคนนะคะ ก้าวไปสู่ความมั่งคั่งในทุกมิติอย่างมั่นคง และมีความสุขในทุกเส้นทางที่เลือกเดินค่ะ